สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพรีวิวแกะกล่องกันนะครับกับ MGSD ตัวที่สองนะครับก็คือ Gundam Barbatos นั่นเอง ซึ่งลาย MGSD นะครับก็เป็นอีกลายหนึ่งที่ผมเก็บนะนอกจาก อาร์ จี นะก็ตอนนี้ลายหลักๆที่ผมสะสมนะก็จะมี อาร์ จี นะครับกับ MGSD นั่นเอง เอาจริงๆ MGSD Barbatos เนี่ยก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะแต่ว่ายังไม่มีโอกาสซื้อนะครับ ก็ตัวนี้ได้ราคาลดมาแบบลดเยอะๆมากๆนะก็เลยโอเค จัดมานะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้นะครับเป็นซีรีส์ ไอ บี โอ ตัวแรกที่ผมต่อด้วยนะครับ เพราะว่า อาร์ จี มันยังไม่มี ไอ บี โอ ออกมาสักตัวเนาะก็ตัวนี้ก็เลยเป็นอ่า Barbatos ตัวแรกของผมด้วย แล้วก็เป็นเป็น ไอ บี โอ ตัวแรกของผมด้วยนะครับ โอเค มาดูที่กล่องกันอ่า artwork กล่องนะประมาณนี้นะ กล่องจริงๆแล้วขนาดเท่ากับกล่อง อาร์ จี เอส จี ทั่วไปนะครับ แต่ว่าความหนาของตัว MGSD เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะหนากว่านะข้างกล่องนะครับก็จะมีรายละเอียดนะครับ action อะไรต่างๆนะว่ามันขยับจุดไหนได้บ้างนะครับอ่าด้านข้างก็เป็นแบบนี้ แบบนี้นะครับอ่ากล่องโดยทั่วไปนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันอ่าดูชิ้นส่วนนะครับ ชิ้นส่วนก็ถือว่าไม่ไม่ได้เต็มกล่องเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ถือว่าชิ้นส่วนเยอะอยู่เช่นกันนะครับ เปิดมาแรกเลยปุ๊บอ่าเป็นส่วนของเข่านะครับ แล้วก็นี่เป็นส่วนของปืนนะครับ ตัวนี้มีปืนปืนใหญ่มาให้ด้วย ก็ดูแล้วนะครับ คือต้องบอกว่าข้อดีของตัว MGSD เนี่ยก็เรื่องของรายละเอียด แล้วก็เรื่องของความลึกของร่องต่างๆเนี่ยคือแบบคมชัดมากๆเลยนะและลวดลายที่เขาให้มานะครับเป็น realistic sticker นะครับ หรือว่าอ่าเป็นสติกเกอร์ใสนั่นเอง ซึ่งถ้าพูดตามตรงนะให้เป็น decal น้ำมาก็น่าจะดีกว่านะ แต่ไม่เป็นไรครับผมซื้อ decal น้ำตัวนี้ คือซื้อมารอไปตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งซื้อตัวกันดั้มมาทีหลังนะ อันนี้นี่เป็นส่วนของดาบนะครับ แล้วก็ส่วนของไอ้กระบองนะครับ แล้วก็มี part ในส่วนของไหล่นะครับ ที่จะเป็นพลาสติกใสนะครับ คือคือต้องบอกก่อนว่าเนี่ยในส่วนของไหล่แล้วก็หัวเข่านะ ของบาบาทอสเนี่ยมันจะเป็นใสๆนะ แล้วเขาก็ทำแยกสีออกมาเลยนะครับ คือสวยมากๆเลย เนี่ยคือสะท้อนแสงที่สวยมากๆจริงๆ แล้วก็ยังมีชิ้นส่วนที่เป็นสีเงินครับ ซึ่งตัวเงินตัวเนี้ยผมคิดว่านี่เป็นเงินชุบนะ ไม่น่าไม่น่าใช่จะเป็น ไม่น่าจะเป็น injection นะ คิดว่านี่เป็นชุบนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ ต้องต้องลองตัดดูก่อน แต่แต่ดูด้วยสายตาผมว่าน่าจะเป็นเป็นสีชุบนะครับ ไม่น่าจะเป็นสี ไม่น่าจะเป็นสี injection นะครับ ก็อันนี้เป็นชิ้นส่วนเกราะนะครับ โครงชัดมากจริงๆอ่ะดูดูดูสวยสวยมากจริงนะเนี่ย คือคือตัวร่องอ่ะมันมันมีความลึกนะครับมีความลึกของร่องแบบเห็นได้ชัดเลย คือ MGSD ผมผมมองว่าคือมันดีทุกตัวจริงๆ สองตัวที่ออกมาตอนนี้ Freedom กับตัว Barbatos เนี่ยคือคือดีทั้งคู่เลยนะ ก็เป็นชิ้นส่วนโครงในนะครับโครงในนี้ก็จะเป็นสีเทานะ แต่ว่าก็ดูออกเป็นแบบแววๆอยู่นะครับ แล้วก็จะมีชิ้นส่วนสีทองนะครับซึ่งเป็นทองแบบทองหม่นมากจริงๆ คิดว่านี่เป็นชุบนะ มองมองมองแบบมองไวๆคิดว่านี่เป็นสีชุบมากกว่าที่เป็นเป็นสี injection นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นสีชุบแบบสีเงานะครับเป็นสีเป็นทองแบบทองตุ่นๆน่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นโครงในในส่วนอื่นๆนะครับ MGSD ต้องต่อโครงในก่อนนะแต่ความจริงเออแต่แต่เอาจริงๆเนี่ยในซีรีส์ I ไอ บี โอ อ่ะส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นหุ่นที่มีโครงในแล้วก็มีเกราะมาครอบอีกทีนึงนะครับที่ที่เขาเรียกว่า Gundam Frame นะครับก็ อาจจะแปลกกว่าซีรีส์อื่นนิดนึงนะครับที่ที่จะมีโครงในทุกตัวเลย หมดแล้วนะครับสำหรับแผ่น liner นะครับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของคู่มือนะโอเคมาดูที่คู่มือกันบ้างคู่มือก็เป็นเล่มนะครับสำหรับ MGSD มันจะเป็นเล่มนะ แล้วก็เป็นเล่มที่เขาทำมาใหม่เลย อ่า ชิ้นส่วนเดี๋ยวลองดูมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีสิบสามแผงด้วยกันนะครับสำหรับตัวนี้นะ อ่าต่อเสร็จได้ประมาณนี้นะครับได้มีส่วน undergate นะครับเพราะว่าเขา เขามีมี mark ไว้เรื่องของ undergate ด้วยนะครับ ในส่วนของแขนนะครับก็น่าจะเหมือนกับของตัว Freedom นะตรงที่ว่าอ่ามันจะมีสลักเดือยอยู่นะคุณจะต้องแบบเอาแขนชูจนสุดก่อนแล้วก็เสียบเข้าไปแล้วแล้วค่อยดึงกลับลงมานะครับ เพราะว่าอ่าเป็นเป็นเดือยประมาณเนี้ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยการประกอบแขนแบบนี้มันถอดยากนะครับเป็นข้อเสียเลยแต่ ในส่วนของความแข็งแรงเนี่ยผมว่ามันถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่แบบโอเคมากๆเลย ซึ่งคนชอบก็อาจจะชอบนะคนไม่ชอบก็อาจจะไม่ชอบ ถ้าสมมติต้องแกะแขนอะไรเนี่ยผมผมคิดว่าแอบลำบากนิดนึงนะเพราะว่าผมเคยต่อตัว Freedom แล้วจะถอดแขนน่ะคือคือยกแขนขึ้นสุดไปแล้วอะแต่ว่าสลักมันมันมันเหมือนกับว่าไม่ลงล็อกเนี่ยมันก็จะดึงออกไม่ได้นะครับ ก็ตรงนี้ถือว่าเป็นทั้งข้อดีข้อเสียนะ หน้ากลางนะครับจะมีเป็นพวกรายละเอียดต่างๆนะเรื่องของ การจัดท่าจัดทานครับอาจจะมีเนื้อเรื่องอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นหน้าสีด้วยสวยมากๆเลย แล้วก็เป็นการประกอบกันต่อนะครับ ไม่แน่ใจตรงชิ้นส่วนเอวเนี่ยต้องต้องทำเหมือนแขนไหมนะ เพราะว่าในในส่วนของ Freedom อ่ะมันมันจะต้องทำแบบแขนนะ อ๋อแค่ติดไปเฉยๆนะไม่เหมือน Freedom แล้วก็อาวุธนะครับให้มาจัดเต็มสามอย่างเลยมีดาบมีตะบองแล้วก็มีปืนนะครับปืนใหญ่นะ แล้วก็จะมีในส่วนของ decal นะครับหรือว่าลวดลายนะครับก็ เอ่อเอาจริงๆดูแล้วก็ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันแต่ว่าลาย decal ค่อนข้างจะเป็นลายใหญ่นะครับแล้วก็เขามีให้เลือกว่าจะเอาสีจางหรือว่าสีเข้มนะครับก็แล้วแต่เรานะ มีสลับให้เลือกได้นะ แล้วหลังสุดจะเป็นไกด์สีนะครับก็ประมาณนี้นะ สำหรับพรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าคุณถูกใจคลิปของผมนะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel ของผมด้วยนะครับผมก็จะมีคอนเทนต์ดีๆอย่างเงี้ยพูดคุยกับคุณเรื่อยๆครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ